สวัสดีค่ะ พบกันในช่อง YouTube Princess Aphrodite นะคะ คือช่วงนี้ที่อาจารย์หลังๆไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าไปเล่น TikTok แล้วก็ไปทำเกี่ยวกับ Line OA นะคะ Line Official Account ซึ่งเขาจ้างทีมเบนจามินชุนให้ไปทำค่ะ เราได้เงินมาด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ได้กันแบบว่า คนละไม่กี่พันไม่กี่ร้อยอะค่ะ แต่ว่ารวมๆแล้วก็เป็นหมื่นอยู่นะคะ ทีนี้ในคลิปนี้จะเป็นการ ทำนายดวง 12 ราศีในปี 2565 ว่าแต่ละราศีมีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มที่ชาวราศีเมษก่อนเลยค่ะ ชาวราศีเมษเนี่ยมีนักโหราศาสตร์หลายท่านทำนายในเชิงลบนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูออกไปแล้วก็จะมีพระราหูเข้ามา แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่พระราหูเจอกับมฤตยูด้วยคือช่วงวันที่ 30 มีนาคม 2565 ถึง 7 กรกฎาคม 2565 ช่วงนั้นอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีตกวินาศด้วย แต่อาจารย์นะคะ ขอยืนยันเลยว่าพระราหูเนี่ยไม่ร้ายแรงเท่าดาวมฤตยู ถ้าใครสามารถทนดาวมฤตยูมาได้ถึง 7 ปีถือว่าเก่งแล้วนะคะ เก่งมากแล้ว พระราหูจะทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่า ดาวที่อาเพศร้ายแรงที่สุดคือดาวมฤตยู ส่วนพระราหูเนี่ย เป็นแค่สิวๆของดาวมฤตยูเท่านั้นเอง เข้ามาก็จะทำอะไรที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากค่ะ การที่คุณมีมฤตยูออกไปจากลัคนาถือว่าเป็น ข่าวดีที่สุดในรอบ 7 ปีนะ คุณจะโล่งเลย อาการเจ็บป่วย เจ้ากรรมนายเวร อุปสรรค ปัญหา หนี้สิน โรคภัย หรือว่าศัตรูจะหายไปหมดเลยค่ะ จะเหลือแต่ว่าพระราหูคือความมัวเมา ก็คืออาจจะแบบว่า อาจจะชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ชอบเกี่ยวกับวงการบันเทิงสนุกสนานร่าเริงตามแบบของราหู และพระราหูเนี่ยมาจากเรือนลาภะนะคะ เป็นเทวีโชคด้วย จะมีโชคลาภด้วย ได้เกณฑ์คุณพระราหูด้วย ราศีเมษที่ดวงดีเนี่ยไม่ควรจะมีดาวพฤหัสบดีหรือว่าดาวพุธอยู่ที่ราศีเมษหรือตุลนะคะ ถ้ามีเนี่ยต้องระวังจะมีเรื่องมีราวกับคนหรือมีคดีความควรที่จะไปทำบุญแก้เคล็ดนะคะ อาจจะมาปรึกษาอาจารย์ได้ว่าทำอย่างไร ส่วนคนที่มีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ไม่ค่อยร้ายแรง ถ้ามีดาวเสาร์ถือว่าดีมาก ถ้ามีมฤตยูหรือพระราหูเดิมก็ไม่ร้ายแรงนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือช่วงที่เกิดคลาด อาจจะล้มป่วยได้ อันนั้นก็ต้องระวัง ต้องแก้เคล็ดกันอีกที ส่วนการที่ดาวพฤหัสบดีไปตกวินาศเนี่ย มันเป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าวิปริตราชาโยค วินาศเป็นเกษตรก็คือความวินาศได้วินาศไปหมดแล้ว คนที่ทำร้ายคุณลับหลังเนี่ยเขาได้หาย สูญสลายไปหมดแล้ว ไม่มีใครทำร้ายคุณแล้วนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี อาจารย์ก็ไม่ทราบว่าทำไมนักโหราศาสตร์หลายท่านทำนาย ไม่ดีเขาไม่รู้จักเกณฑ์คุณพระราหูไม่รู้จักวิปริตราชาโยคหรืออย่างไรนะคะ จริงๆแล้วต้องทายดี เพราะว่า มฤตยูมันออกไปแล้ว มันไม่มีอะไรร้ายแรงกว่ามฤตยูแล้วที่เข้ามาเนี่ยคือสิวๆของมฤตยูแล้วอาจจะมีโชคลาภมีสิ่งดีๆด้วยซ้ำไปนะคะ ดังนั้นราศีเมษไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรร้ายแรงเป็นข่าวดีที่คุณมาถึงปีนี้ได้คุณรอดแล้วนะคะ หลายคนอาจจะเดสมอลเล่ไปแล้วก็ได้นะคะ แต่คุณยังอยู่มาถึงปีนี้ก็คือคุณเก่งมากแกร่งมากแล้วนะคะ ต่อมาราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภมฤตยูเข้าจะเป็นอย่างไร มฤตยูเป็นดาวที่อาเพศร้ายแรงนะคะ ดังนั้นเมื่อมฤตยูเข้าเนี่ยให้คุณแก้เคล็ดด้วยการไปเช่ารูปพระศิวะนะคะมาบูชาที่บ้าน แล้วให้สวดมนต์โอมนมัสศิวายะนะคะ เช้าเย็นวันละ เช้า3จบเย็น3จบนะคะ ถ้าจุดเทียนแล้วถวายดอกไม้มีเครื่องบูชาด้วยยิ่งดี ปฏิบัติตามประเพณีนิยมเนี่ยจะดีมากนะคะ เพราะว่าพระศิวะเป็นเทพประจำดาวมฤตยู ถ้าไหว้พระศิวะแล้วดาวมฤตยูก็จะให้คุณแทนที่จะให้โทษค่ะ แล้วก็ราศีพฤษภมีเกณฑ์ถูกรางวัลนะคะ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย บางคนอาจจะถูกรางวัลที่1ด้วยซ้ำไป เพราะว่าดาวพฤหัสบดีจรไปในเรือนวินาศ ของเมษใช่ไหม แต่เป็นลาภะของพฤษภ เป็นเกษตร เป็นสิงหเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ถูกรางวัลที่1 มีโชคลาภใหญ่ค่ะ พระราหูอยู่ที่เรือนวินาศนะคะ ก็ไม่มีอะไรร้ายแรงค่ะ ราหูมาจากเรือนการงานเรือนกรรมะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะมีงานเกี่ยวกับต่างประเทศเข้ามาโกอินเตอร์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ดาวเสาร์ก็อยู่ในเรือนศุภะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในงานใหญ่งานช้างงานหินหินหลายๆงานค่ะ ต่อมาชาวราศีมิถุนนะคะ มีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนวินาศ แสดงว่าคนที่แทงข้างหลังคุณนินทาว่าร้ายลับหลังเนี่ยจะมีอันเป็นไปหมดเลยนะคะ มีพระราหูอยู่ในเรือนลาภะ จะมีโชคลาภใหญ่ พระราหูเป็นเทวีโชค มีเกณฑ์นะคะ ถูกรางวัล หรือว่ามีคนเอาทรัพย์สินมาให้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพกรรมะ แล้วก็ปัตตนิเป็นเกษตรนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องงานอย่างใหญ่โตเลย มีคนยกย่องชมเชย อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าขยายกิจการ เรื่องงานของชาวราศีมิถุน จัดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ปังมากๆ ในปี 2565 ค่ะ ต่อมาชาวราศีกรกฎนะคะ มีพระราหูเข้าไปในเรือนกรรมะ มีเกณฑ์จะได้งานเกี่ยวกับวงการบันเทิง ออกรายการโทรทัศน์ เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย เป็นนางแบบนายแบบนางงาม นักร้องนะคะ มีเกณฑ์มีชื่อเสียงโด่งดัง มฤตยูอยู่ในเรือนลาภะ มีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่เกี่ยวกับงานต่างประเทศหรืองานโหราศาสตร์นะคะ ดาวเสาร์ยังเล็งลัคนาอยู่ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง คนที่เข้ามาชอบหรืออะไรเงี้ยอาจจะก่อเรื่องก่อความทุกข์ให้แต่สิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎในปีนี้คือ ดาวพฤหัสบดีออกจากเรือนมรณะนะคะไปที่เรือนสุภะดังนั้นทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จโปรเจกต์อะไรก็ตามนะคะที่คิดปรารถนาจะได้ดั่งใจทุกประการค่ะ ต่อมาชาวราศีสิงห์นะคะ ดาวมฤตยูเข้าไปในเรือนกัมมะได้ปัสสาวะทศเกณฑ์มีเกณฑ์ได้งานวิชาการงานโหราศาสตร์มีเกณฑ์รุ่งเรืองในอาชีพการงานอย่างใหญ่หลวงโดยเฉพาะงาน ที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างแดนนะคะมีเกณฑ์โกอินเตอร์พระราหูเข้าไปในเรือนสุภะประสบความสำเร็จในงานเกี่ยวกับต่างแดนนะคะดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรในเรือนมรณะ ความตายได้ตายไปแล้วทำให้ราศีสิงห์อายุยืนนะคะสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวงแล้วก็ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงนอกจากนี้นะคะยังมีเกณฑ์ที่จะ โกอินเตอร์ด้วยได้งานต่างประเทศเข้ามามากมายร่ำรวยเงินทองค่ะต่อมาชาวราศีกันนะคะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวภพปัตตนิและพันธุเล็งลัคนาค่ะมีเกณฑ์พบคู่แต่งงานมีเกณฑ์สละโสดมีเกณฑ์ได้บ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินมรดกนะคะจากญาติหุ้นส่วนด้วยนะคะแล้วก็พระราหูซึ่งเป็นดาวภพอริไปเรือนมรณะจะหมดหนี้หมดสินหมดศัตรูนะคะเรียกได้ว่าปีนี้ดีมากๆทำอะไรก็สะดวกสบายโล่งไปหมดเลยต่อมาชาวราศีตุลนะคะมฤตยูออกจากเรือนปัตตนิไปแล้วนะคะเรื่องความรักจะดีขึ้นเรื่องหุ้นส่วนจะดีขึ้นคนที่เคยเลิกกับแฟนหรือว่าทะเลาะกับแฟนเนี่ยจะกลับมาดีกันนะคะหรือถ้าไม่กลับมาดีกันก็จะมีคนใหม่เข้ามาชอบซึ่งดีกว่าคนเก่ามากเลยนะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีเป็นอริในเรือนอริอริเป็นเกษตรก็คือศัตรูได้เป็นศัตรูกับตัวเองทำให้มันวินาศไปคือศัตรูทำอะไรไม่ได้นะคะอยู่ในแต่ในเรือนของตนเองไม่ได้ก้าวก่ายอะไรแล้วมีเกณฑ์จะกู้เงินมาลงทุนทำการค้าได้เงินก้อนใหญ่นะคะแล้วก็หมุนเงินมาได้กำไรมหาศาลด้วยค่ะต่อมาชาวราศีพิจิกนะคะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงิน แล้วก็ดาวปุตตะเนี่ยไปอยู่ในเรือน ปุตตะเป็นเกษตรมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์ได้บุตรบริวารมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่นะคะมีมฤตยูจรมะเร็งนะคะชาวราศีพิจิกเนี่ยจะต้องไปเช่ารูปของพระศิวะมาบูชานะคะสวดคาถาโอมนมัสศิวยะ3จบเช้าเย็นบูชาตามแบบแผนประเพณีดั้งเดิมจะดีมากนะคะชาวราศีพิจิกปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่ง การกอบโกยความร่ำรวยมหาศาลของชาวราศีพิจิกทีเดียวค่ะพระราหูอยู่ที่เรือน อริมีเกณฑ์ว่าจะมีคนอิจฉานะคะก็คือถ้าเกิดได้อะไรดีๆมาก็ไม่ต้องไปอวดใครนะคะรวยอยู่แบบเงียบๆเพราะว่าเดี๋ยวมีคนหมั่นไส้ต่อมาชาวราศีธนูนะคะมฤตยูไปอยู่ที่เรือนอริศัตรูของท่านเนี่ยก็จะมีอันเป็นไป หายสาบสูญไปหมดเลยหนี้สินก็จะหมดไปนะคะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินเป็นเกษตรจะได้เงินล้านนะคะร่ำรวยมหาศาลพฤหัสบดีเป็นเกษตรเป็นปทุมเกณฑ์นิรันตรายเกณฑ์ได้บ้านรถยนต์ที่ดินอสังหาริมทรัพย์มรดกร่ำรวยมหาศาลทีเดียวค่ะสำหรับชาวราศีธนูพระราหูอยู่ในเรือนบริวารนะคะก็คือจะมีบริวารใหม่ๆเข้ามามากมายอาจจะมาจากต่างประเทศก็ได้ ต่อมาชาวราศีมังกรนะคะดาวเสาร์เป็นเกษตรยังทับลักอยู่อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าคนที่มาหาเรื่องคือที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกใช่ไหมคะว่ามีคนมาด่ามาว่าอยู่ตลอดเวลาเลยก็อย่าไปสนใจนะคะแผ่เมตตาไป มฤตยูไปอยู่ในเรือนบริวารก็คืออาจจะมีโชคลาภบริวารนำโชคลาภมาให้หรือบริวารอาจจะเจ็บป่วยก็ต้องดูแลกันให้ดีๆนะคะพฤหัสบดีเป็นเกษตรอยู่ที่เรือนสหัชชะจะมีมิตรดีๆเนี่ยนำ connection ดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานมาให้คุณนะคะทำให้คุณเนี่ยเติบโตในสายงานมีเงินมีงานเข้ามามากมายค่ะพระราหูอยู่ที่เรือนพันธุนะคะได้อัมพุเกณฑ์คุณจะได้บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์มรดกนะคะมีเกณฑ์ร่ำรวยมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในหลายๆสิ่งในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีปีหนึ่งทีเดียวนะคะเพราะว่าพระราหูเทวีโชคได้อัมพุเกณฑ์ค่ะ ต่อมานะคะชาวราศีกุมค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวภพลาภะแล้วก็ภพการเงินเป็นเกษตรในเรือนการเงินนะคะจะมีโชคลาภใหญ่มีเกณฑ์ได้เงินล้านนะคะหลายล้านทีเดียวเข้ามาในบัญชีแล้วก็ดาวประจำตัวของคุณคือพระราหูได้เทวีโชคคุณจะขยับฐานะนะคะขึ้นเป็นคนที่ร่ำรวยตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นฐานะการเงินดีขึ้นดีขึ้นทุกๆอย่างนะคะเรียกได้ว่า perfect ทีเดียวค่ะต่อมาชาวราศีมีนค่ะเป็นเจ้าภาพของปีนี้เลยเป็นคนที่รับโชคใหญ่แบบเต็มๆคนเดียวเลยนะคะดาวพฤหัสบดีทับลัคนานะคะมีเกณฑ์ร่ำรวยประสบความสำเร็จในเรื่องงานความรักก็ดีนะชื่อเสียงก็ดีมีเงินล้านหลายร้อยล้านเข้ามาในบัญชี มีโชคลาภทั้งเงินที่ได้จากการงานและการเสี่ยงโชคนะคะประสบความสำเร็จมากมายถือได้ว่าอลังการเวอร์วังมากๆสำหรับชาวราศีมีนนะคะก็สำหรับ12ราศีทั้งหมดก็จบลงแล้วนะคะแทบจะไม่มีราศีไหนที่ดวงไม่ดีเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าพฤหัสบดีปีนี้เป็นเกษตรดังนั้นพอมันเป็นเกษตรเนี่ยเวลาตกอริมรณวินาศมันก็ไม่เสียค่ะ ราศีที่ ตกอริมรณวินาศอย่างเมษสิงห์หรือว่าตุลเนี่ยดวงเขาก็ไม่เสียดังนั้นทั้ง12ราศีดวงดีหมดนะคะก็ยินดีกับทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ